คลิปนี้พี่อารีจะพามากรอด้ายสำหรับมือใหม่นะคะ พอเราเย็บเสร็จแล้วด้ายมันหมดนะคะอ่าเดี๋ยวพี่อารีก็จะเอาออกมา อันนี้กรณีที่ด้ายมันหมด แล้วเราจะกรอด้ายอย่างไร ให้มันง่ายและสะดวก ก่อนอื่นนะคะ ให้เราดึงนะคะ ดึงด้าย นะคะ ออกออกมาจากช่องรูเข็มเลยนะคะ ดึงมาเสร็จแล้ว อ่าดึงมาซึ่ง ดึงออกมาจากเข็มอ่าเสร็จแล้วเราก็เอา ตัวนี้นะคะ ด้ายมาหมุน หรือถ้าหมุนหมุนอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือไม่เราอาจจะมีนะคะ บางตัวมันอาจจะมีช่องนะคะ บางตัวก็อาจจะมีช่อง แต่บางตัวก็อาจจะไม่มีนะคะ ช่องช่องตัวนี้นะคะ เราสามารถสอดด้ายเข้าไปก็ได้นะคะ สอดด้ายเข้าไป อ่าแบบนี้นะคะ กันด้ายหลุดนะ กันด้ายหลุดแล้วเราก็ม้วนอ่าพอม้วนเสร็จม้วนได้สักสองสามรอบแค่ว่าอ่าไม่ให้ด้ายมันหลุดนะคะอ่าถ้ามันยาวเกินตัดก็ได้ไม่ตัดก็ได้นะคะ ไม่ใช่ปัญอ่า พอได้แบบนี้เสร็จนะคะ ต่อมาให้เรา ดึงตัวนี้ออกนะคะ ดึงที่มันอยู่ใน อะไรนะ ที่มันอยู่ในฉิงนี้นะคะ ออก เสร็จแล้วยกตีนผีขึ้นตอนแรกเรา อันนี้นะคะ ให้ยกตีนผีขึ้น ซึ่งอาจจะยกด้านหลังนะ พอยกเสร็จให้เอาตัวนี้นะคะ มากรอตรงนี้เลย โดยที่เราไม่ต้องไปเหมือนว่าถ้าเป็นตอนถ้าเป็นตอนเรียนเราก็จะแทรกตรงนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้เราแบบ เร่งรีบนะคะ เราก็เอาแบบนี้เลย ซึ่ง ส่วนที่ม้วนนะคะ เวลาเราม้วนเราม้วนมาแบบนี้นะคะ ให้เอาฝั่งนี้นะคะ เข้านี่เลย อ่าทีนี้เอาตัวนี้ดันเข้าไป และเรานะคะ มือเราก็จะจับอยู่แบบนี้ นะคะ เสร็จแล้วเราก็เหยียบเลย ซึ่งมือจะต้องให้อยู่ในระดับนะคะ ตรงๆนะคะ ตรงกับ ตัว ตรงกับตัวอะไรนะ ตัว ตัวกระสวย อ่า ทีนี้เราก็เหยียบเลย มือจะอยู่แบบนี้นะคะ ให้ตรงๆ อ่า เดี๋ยวให้ดูโดยรวม มือตัวนี้พี่อารีก็อยู่แบบนี้นะคะ มืออีกข้างเราก็ช่วยพยุงแบบนี้นะคะ เราก็เหยียบไปเลย แต่ถ้าใครกลัวมือจะด้านนะคะ กลัวมือจะด้านเราสามารถหานะคะ กระสวยที่ ว่างเปล่าก็ได้นะคะ กระสวยที่มันไม่มีด้ายนะคะ แต่ว่าของพี่อารีไม่มีเนาะ ขอเอาอันนี้ก็ได้ เราก็เอาอันนี้นะคะ กั้นไว้ตรงกลางแบบนี้ก็ได้ เพราะว่าบางทีเรากลัวมือเราด้านนะคะ ถ้าทำบ่อยๆมืออาจจะด้าน เราก็เอาตัวนี้รองนิดนึงนะคะ รอง อันนี้คือรองขั้นไว้เฉยๆ อ่า เราก็เหยียบไปเลย แบบนี้จะสะดวกกว่านะคะ อ่า เป็นไงบ้าง ง่ายไหม นะคะ โอ้ หลุดกรอบนะคะ อ่า เราก็พอแค่นี้ โอ้ยดึงยากนิดนึงนะคะ ก็ได้แล้วนะคะ เรียบร้อย เป็นไงบ้างวิธีนี้สะดวกสบายไหมคะสำหรับมือใหม่ ถ้าตอนที่เราเรียนนะคะ เราก็จะเอานะคะ เสียบตั้งแต่ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็อ้อมขึ้นบนเสร็จแล้วก็มาลงข้างล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ค่อยเชื่อมมาฝั่งนี้นะคะ คือบางทีมันเสียเวลาเรานะ วิธีนี้ก็อาจจะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ มือใหม่อาจจะยังไม่เคยทำนะคะ บ๊ายบายค่ะ